สวัสดีตอนเช้าครับผม เมื่อคืนนี้พายุเข้านะครับ พายุเข้าอย่างแรง ฝนตกทั้งคืนนะครับ จนสว่างนะ ต้นยางหัก ต้นขี้เหล็กหัก วันนี้ต้องเข้าไปบ้าน แล้วก็ถ้าไม่มีข้าว ไม่มีคนมาสีข้าวเยอะก็จะออกมานานะครับ <coughs> วันนี้หมอกก็ลงสวยเหมือนเดิมนะ 7 โมงแล้ว เดี๋ยวไปรับแม่กลับมานา หมอกลงสวยนะ <coughs> เห็นไหมครับ มันเป็นเส้นริ้วนะ มันเหมือนอยู่ใน เห็นไหม หมอกลงสวยนะ โน่นครับ ฝนตกเนาะ ฝนตกดินก็ ถ้าแดดขึ้นนะครับ ถ้าแดดขึ้นนี่จะสวยกว่านี้อีก วันนี้แดดไม่ขึ้น น้าแตขอคุยเรื่องนี้นะครับ ตอนเช้านะ สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล การด่าทอกันเนี่ย น้าแตคิดว่ามันก็มีนะครับ มันก็มีกับทุกคนนั่นแหละ ที่ใช้คำว่าเหลืออดเหลือทนนะครับ ถ้ามันเหลืออดเหลือทน ถ้ามันมีอะไรอัดอั้นตันใจ ทุกคนก็ต้องระบายออกมานะครับ ทุกคนก็ต้องระบายออกมาอยู่แล้ว แต่ว่ากิริยานะครับ ถ้ากิริยามัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าแสดงกิริยาออกมา มันก็บ่งบอกถึงว่าคุณเป็นคนยังไงนะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้เห็นคลิปดีนะ แต่ผมเห็นพฤติกรรม เห็นการกระทำนะครับ มันบ่งบอกถึงว่า เฮ้ย มันเกินไปไหม ผมไม่อยากจะด่านะ เพราะว่าคนที่เขาขับรถขึ้นไปเหยียบพรมพื้นตรงนั้นน่ะ ที่เขารำบูชากันอยู่ตรงนั้น คิดโดยไตร่ตรองไว้ก่อน หรือว่าขับไปโดยไม่เห็นอะไรหรือไม่รู้นะครับ ถามว่า โอ้ย ผมไม่รู้ ก็เขาออกข่าวกันมาเป็นปีนะครับ เขามีกิจกรรมอยู่ตรงนั้นนะครับ เขามีกิจกรรมกันตรงนั้นอยู่แล้ว แล้วขึ้นไปเหยียบตรงพรมปูพื้นนะ เขาก็ถอด คนที่ขึ้นไปรำเขาก็ถอดรองเท้า เพื่อจะไปกราบไหว้ตรงนั้น อันที่จริงแล้วเนี่ยครับ คนเรานะครับ มีความศรัทธาอยู่ในใจ คุณจะศรัทธาอะไรก็ช่างนะครับ บางคนเขาศรัทธาพ่อแม่ บูชาพ่อบูชาแม่ บางคนเขาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างอื่น เยอะแยะมากมายที่เขาบูชา มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่ถ้าเราไม่นับถือ ถ้าเราไม่ได้ไปนับถือ จำเป็นไหมครับที่เราจะต้องไปมีพฤติกรรมแบบนั้น จำเป็นไหมครับ ที่เราจะต้องไปทำลายความศรัทธาของเขา อันนี้น้าแตไม่ได้ไปพูดเข้าข้างใครนะ ฟังโดยที่เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ใช่ไหม บางคนนะ บางคนเนี่ย เขาศรัทธาเรื่องอะไรนะ ไอ้พวกเนี้ยเขาศรัทธาเรื่องการสักลงสักลาย เขาก็ศรัทธาในส่วนของเขา จำเป็นไหมเราต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ว่า เออ มันอย่างนั้นอย่างนี้ อันที่จริงมันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะ เออ ใช่ไหมครับ บางคนเขาไปไหว้แม่น้ำโขง เออ เขาไปไหว้แม่น้ำโขง มันก็เรื่องของเขานะ เขาไปไหว้ต้นไม้ใหญ่ๆ มันก็เรื่องของเขา ใช่ไหมครับ มันเป็นความศรัทธา คือความศรัทธาคือความเชื่อ เชื่อแล้วไปศรัทธา เชื่อว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นเรื่องดีสำหรับชีวิตเขา เขาก็เลยศรัทธาไง ศรัทธามันก็เกิดการแสดงออกถึงการเคารพนับถือ ศาสนามันก็มาจากจุดๆนั้นนะครับ สมัยแต่ก่อน สมัยพุทธกาลเป็นยังไง เขาไม่มีที่พึ่ง ไปพึ่งโพรงไม้ใหญ่ ไปพึ่งถ้ำใหญ่ๆ บูชา เขาจะได้มา เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาฝนตกฟ้าร้องจะได้มีที่ปกปักคุ้มครองชีวิตเขา ให้เขาแบบ จิตใจเขาเนี่ย มันจะได้แบบมีที่พึ่ง เวลาเด็กๆร้องไห้เขาวิ่งไปหาใคร เขาก็วิ่งไปหาพ่อหาแม่เขา เพราะเขาคิดว่าพ่อแม่ดูแลเขาได้ นั่นคือความศรัทธา มันคือความเชื่อส่วนบุคคล แต่การกระทำในเมื่อวานนี้นะ ผมเห็นนะ โอ้โห นี่แหละครับ ผมจะบอกให้ว่า ถึงแม้ว่าสถานที่ตรงนั้นน่ะ เขาก็มีริบบิ้นนะครับ กั้นไว้อยู่แล้ว เขาก็มีการเคารพศรัทธา เขาห้ามเข้าไป แต่ไปทำพฤติกรรมแบบนั้นน่ะ ผมถามแล้วดิว่าคุณอยู่ฝั่งไหนนะครับ คุณอยู่ฝั่งใคร คุณอยู่ฝั่งผู้สูญเสีย โอ้ ฝั่งผู้สูญเสียมีพฤติกรรมแบบนั้นเหรอครับ เหรอ <laughs> ผมว่านะ คงเป็น เขาเรียกว่าอะไร เข้ามาอยู่ในฝั่งเพื่อที่จะแอบแฝงนะครับ แอบแฝงใช้ความสถุนนะครับ ใช้ความสถุนที่มีอยู่ในตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะครับ เอามาทำพฤติกรรมอย่างนั้นนะครับ ไม่ชอบก็อย่าไปดูนะครับ ไม่ชอบก็อย่าไปใกล้ ใช่ไหมล่ะ เราไม่ชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย คุณจะเอาตัวเองเข้าไปเกือกกลัวทำไม เหมือนบางคนไม่ชอบ เขาเรียกนะ เหมือนบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบกินส้มตำ มึงไม่ชอบกินส้มตำ มึงก็ไปกินมาม่าดิ มึงจะไปวิพากษ์วิจารณ์ส้มตำทำไมวะ เหม็นปลาแดก เหม็นปลาแดก เอ้า มึงไม่ชอบ มึงก็อย่าไปสน อย่าไปนั่นเขาดิ แต่ว่ามันออกมาแสดงพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ย โอ้โห ผมบอกเลย คุณอยู่ฝั่งไหน ผมไม่ได้อยู่ฝั่งไหนครับผม ก็บอกไปดิ ใช่ไหม นี่แหละ ผมบอกเลย คนที่ เอาจริงๆนะ คนที่เขาเป็น FC เนี่ยครับ คนที่เขาดูอยู่ โดยที่เขามีวุฒิภาวะ เขามีสติปัญญาดูเนี่ย ตอนเนี้ยไม่ได้ดูว่าใครผิดใครถูกหรอก แต่ดูพฤติกรรมของคนสิว่า เฮ้ย คดีมันก็อยู่ส่วนคดี แต่พฤติกรรมแบบเนี้ย มันเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นการข่มขู่คนที่อยู่ในนั้น มันเป็นการเหยียบย่ำซ้ำเติม ดูหมิ่นดูแคลนคนที่เขาศรัทธาอยู่ตรงนั้น มันเหมือนไปทำพฤติกรรมข่มขู่เขา ใช่ไหมล่ะ พฤติกรรมถ่อยสถุนขนาดนี้นะ ผมจะบอกให้ มันมาจากไหนล่ะ ผมจะบอกให้มันมาจากไหน มันทำไปเพื่ออะไร ฮะ เขาไปสร้างพญานาคไว้ตรงนั้นน่ะ มันเป็นอะไร มันทำให้ชีวิตมันตกต่ำขึ้น มันเลยขับรถมาไปเหยียบตรงนั้นหรือยังไง ใช่ไหม ทำแล้วก็ไม่มีคำอธิบาย ทำไปเพื่อ โอ้ย ถ้าจะออกมาพูด ผมขอโทษครับ พอดีวันนั้นน่ะ ขับไปแล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นมีการฟ้อนรำ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่มีครับ กูทำแล้วทำเลย ไม่มีคำอธิบายนะครับ นั่นแหละครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าสำเนียงสอภาษา กิริยาสอสกุล สอสกุลสันดานนะครับ ธาตุแท้รากลึกของคนนะ อันที่จริงแล้วเนี่ย ผมจะบอกให้ว่า มึงเข้ามายุ่งอยู่ในคดี มาบอกตัวเองว่าอยู่ฝั่งนั้น มาอยู่ฝั่งนี้ แต่ที่จริงแล้วนะ ผมว่านะ พฤติกรรมถ่อยสถุลนะ มันมีอยู่แล้ว อยู่ในสันดานมันแหละ แค่มันจะมาแอบอ้างว่าอยู่ฝั่งนั้นฝั่งนี้ แล้วก็มาทำพฤติกรรมเหี้ยๆ พฤติกรรมเลวๆ แบบนั้นน่ะ มีไหมครับนั่นน่ะ ออกทีวีไหม ผมถามนะ พฤติกรรมถ่อยสถุลแบบนั้นเคยออกทีวีบ้างไหม ไม่เคยออกทีวีนะ ใช่ไหมครับ มันจะมีใครคนหนึ่งอ่ะ ที่ไปเต้นแอโรบิกอยู่แถวนั้นน่ะ ออกทีวีไหม ช่องไหนวะ อยากไปดูอ่ะ ไม่เห็นออกทีวีนะ ผมก็ยังไม่เห็นว่าออกทีวีเลยนะ ถ้าพฤติกรรมเลวๆ อย่างนั้นอ่ะ ไม่มีออกทีวีครับผม ไปแสดงพฤติกรรมถ่อยสถุลขนาดนั้นนะ ไม่มี นี่แหละผมจะบอกให้ <laughs> เรื่องดีๆ นี่นะครับ เรื่องดีๆ นี่ครับ เรื่องดีๆ มีความสุข ผู้สื่อข่าวเขาไม่ค่อยนำเสนอเท่าไหร่หรอกนะครับ เรื่องสมัยแต่ก่อนน่ะ มันมีสุนทรพจน์เลยนะ มันมีคำพูดที่ติดปากของพวกผมเลยนะว่า เรื่องดีๆ เนี่ยต้องจ้างออก ต้องจ้างออกข่าวครับผม มา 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 เดี๋ยวข้อยจ้าง นี่นำเสนอออกข่าวให้แน่เนี่ย จักบาทเนี่ย 4,000 5,000 สมัยแต่ก่อนนะ แต่เรื่องเหี้ยๆ เรื่องไม่ดี เรื่องอะไรเนี่ย โอ้ย ออกข่าวให้ฟรี วิ่งไปแบบไม่คิดชีวิตนะครับ พระผิดกับโยม โยมผิดกับพระ คู่ตีกันบ่ครับ คู่ตีกัน เนี่ย ผัวเมียทะเลาะกันเนี่ยครับผม ออกฟรีครับ ฟรี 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 แต่ทำความดีน้อยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือความ เขาเรียกว่าความเหลื่อมล้ำ มันเป็น สมัยผมอยู่ในช่วงนั้นเขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมไปแล้วนะครับ เป็นวัฒนธรรม คันข่าวครูตีกันครับ ครูตีนักเรียน นักเรียนตีครู มีออกฟรีเลยด่วน พระตีกันกับโยม โยมตีกันกับพระ พระเจิดฝาบาตรใส่โยม ออกฟรีครับผม <laughs> เนี่ย เรื่องพฤติกรรมขับรถขึ้นไปเหยียบตรงนั้นนะ ออกทีวีไหม ไม่มี ไม่มีครับ นั่นแหละ ทำไมผมถึงออกมาพูดนะ ออกมาพูด พูดให้เห็นไง พูดให้เห็นว่า นี่แหละ โลกเรา ประเทศไทยเฮาเนี่ยเป็นจั่งซี้ครับ ผมบอกเลยมันเป็นจั่งซี้ ทำความดีโลกบ่ค่อยจำหรอก สำหรับเช้านี้ขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับ